สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่ นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นข้อสอบจริงๆเลยที่เขาเอามาให้เราดูนะคะ นะคะ เราโฟกัสที่ตัว คำสีแดงๆตรงนี้ เอ่อ คำนี้เนาะ เขามี ช้อยส์ มาให้เลือกนะคะ น่าสนใจมาก มี เอ่อ ข้อหนึ่ง ฮารุ ใช่ไหม ข้อสองก็จะเป็นนัตสึ อ่ะ ข้อสามก็เป็น อากิ อ่ะ สี่ก็จะเป็นฟุยุ ถูกไหมคะ อ่า บางคนอาจจะคุ้นๆกับสี่คำนี้แล้ว นะคะ อ่ะ คันจิตัวนี้เนาะ เซนเซเฉลยเลยละกันนะคะ มันคือ ฟุยุ นะคะ ข้อสี่นั่นเองนะคะ ฟุยุอันนี้เป็นหนึ่งใน เอ่อ ฤดูนะคะ เป็นหนึ่งในฤดูกาลนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ อืม เป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ ทั้งสี่ของญี่ปุ่นนะคะ ให้ เอ่อ เซนเซจะพามาดูละกันว่ามีฤดูอะไรบ้างเนาะ คำว่าฤดูกาลนะคะ ทั้งคันจิเลย คำอ่านด้วยนะคะ ก็ให้แนะนำให้แคปหรือว่าจดไปก็ได้นะคะ เพราะเซนเซเชื่อว่า มันต้องออกอะในข้อสอบนะคะ ต้องมีแน่นอนนะคะ คำว่าฤดูกาลของภาษาญี่ปุ่นก็คือคิเซสึ นะคะ คิเซสึ อืม ตรงนี้เนาะ คันจินะคะ มีสองตัวนั่นเอง นะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่มีอยู่สี่ฤดูนะคะ จะไม่เหมือนกับประเทศไทยนะนะคะ อ่ะ ฤดูแรกเลยต้นปีนะคะ มาตั้งแต่ต้นปีเลย นั่นก็คือฮารุ นะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ ดอกไม้เบ่งบานนะคะ แน่นอนว่ามันคือฤดูใบไม้ผลิ นะคะ ใบไม้ผลิเนาะ จะเป็นช่วง เอ่อ ประมาณเมษาเป็นต้นไป นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ซากุระบานใช่ไหมคะ ประมาณนั้น เอ่อ มีนาเมษาประมาณนั้นนะคะ เป็นช่วงที่ เอ่อ พ้นจากฤดูหนาวมานะคะ อ่ะ ฤดูต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนัตสึ นะคะ นัตสึก็คือฤดู ร้อนนะคะ หรือว่าช่วงซัมเมอร์เนาะ ตรงนี้นะคะ ฤดูถัดมาจากฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ ร่วง ถูกไหม ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ เอ่อ ใกล้จะหน้าหนาวแล้วเนาะ ใบไม้มันก็จะผลัดใบนะ เปลี่ยนสี นะคะ อ่ะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น่าไปเที่ยวที่สุด เรียกว่าที่สุดได้ไหม ถ้าคนไม่ชอบอากาศหนาวๆ ก็ช่วงนี้ก็กำลังดีนะคะ ฮารุกับอากิเนี่ยกำลังอากาศดีนะคะ จะเย็นๆสบาย นะคะ แล้วก็ เอ่อ วิวสวยเนาะ เป็นใบไม้ เปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า โคโย นะคะ อันนี้ก็ให้คำศัพท์ ไปเลย โคโย อ่ะโคโยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียกใบไม้เปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคอ่ะฤดูถัดมานะคะ ฤดูสุดท้ายและสิ้นปีนะคะ ก็คือฟุยุนะคะ ฟุยุที่เราตอบคำถามกันไปข้อเมื่อกี้นี้เลยนะคะ นั่นก็คือฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ก็จะกินตั้งแต่อ่าประมาณปลายปลายปีเนาะ พฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ย ก็หนาวแล้วนะคะ ตุลาพฤศจิกาก็หนาวแล้ว ยาวไปจนถึงต้นปีเลยทีเดียวนะคะ ก็เอ่อใครอยากไปเห็นหิมะเนาะ ก็ไปช่วงช่วงประมาณสิ้นปีวาตาชิโนะจุดๆๆวะนิจูโกไซเดสนะคะ เขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยของฉันอายุ ยี่สิบห้า ใช่ไหมนะคะ อ่ะคันจิตัวนี้เป็นเกี่ยวกับครอบครัวเนาะ อ่ะอ่านว่าอะไรมีอิโมโตะอานิอานิโอโตโตะอ่ามีครบหมดเลยสี่คนนะคะ อ่ะคำคำนี้คนคนนี้นั่นก็คือพี่สาวนะคะ พี่สาวภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าอาเนะนะคะ อาเนะอ่ะอันนี้มีวิธีการจำนิดนึง เพราะว่ามันจะมีคันจิตัวหนึ่งที่คล้ายกันนะคะ อาเนะคืออันนี้เนาะ พี่สาวนะคะ คันจิที่คล้ายกันนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ อ่ะคำนี้คืออิโมโตะ อิโมโตะ อ่า วิธีการดูใช่ไหม ทริคการจำของเซนเซ อาเนะเนี่ยเป็นพี่สาว เพราะว่าใส่กระโปรงทรงเอ ตรงนี้คือทรงเอนะคะ กระโปรงสอบ ส่วนน้องสาวเนี่ยเป็นเด็กน้อยจะชอบใส่กระโปรงบานๆ ตรงนี้นะคะ นี่เซนเซ วิธีการจำของเซนเซนะคะ เราจะไปแล้วนะ คำนี้คือคำว่าโยรุ โยรุที่แปลว่าตอนเย็นนี่แหละนะคะ คำที่ถูกต้องคือตัวไหน อืม คำที่ถูกต้องของคำว่าโยรุนั่นก็คือข้อที่สองนะคะ โยรุตัวนี้ อืม คิโนวะโยรุฮาจิจินิเนมาชิตะนะคะ เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนกลางคืนนะคะ นอนไม่ใช่นอนแปดโมงนะคะ โยรุฮาจิจิก็คือกี่โมงอะ สองทุ่มนะคะ เอ่อ เมื่อคืนเนี้ยเขานอนสองทุ่มนั่นเอง นอนไวจังนะคะ อ่ะ เซนเซแถมให้ละกันเป็นคันจิเกี่ยวกับช่วงเวลานะคะ มันอาจจะดูง่ายนะคะ แต่เซนเซพูดจริงๆว่าไม่เคยมีคนตกม้าตายเรื่องเรื่องนี้มาแล้วนะคะ อ่ะ โอเค ตัวแรกเนาะคืออาสะ อ่ะ อันนี้น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว แปลว่าตอนเช้า ต่อมาคือกลางวันนะคะ คือฮิรุ ตอนเที่ยงก็ได้ ต่อมาคือตัวนี้ค่ะ ตอนเย็น ยูกะตะอ่าคำนี้แหละที่เซนเซอยากจะนำเสนอ นะคะว่า เอ่อ ข้อสอบชอบออกว่ามันอ่านว่าอะไร นะคะ มันอ่านว่ายูกะตะ นะคะ จะไม่ใช่ เอ่อ จะไม่ใช่ ยูคาตะนะ จะเป็นยูกาตะ อ่ะถามว่ายูกาตะที่เป็นชุดอย่างนั้นไหม ไม่ใช่นะคะ จะอ่านคนละแบบเนาะ เพราะฉะนั้นจำดีๆนะคะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายก็โยรุที่แปลว่ากลางคืนโอเคค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ อาริกาโตโกไซมัสนะคะ